สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันกับแนวทางชุดตัวเลขดับ อีกเช่นเคยนะครับเริ่มที่ชุดแรกครับ ดับ3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับสายลมเหนือ1 มีนาคม 2565 นี้ครับ ชุดตัวเลขดับ3ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับสายลมเหนือให้ดับ036 136 236 336 436 536 636 736 836 และก็936ครับทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับ มาดูชุดตัวเลขดับชุดนี้ครับเลขวิทยาศาสตร์โดยชาวนะครับ จากนิตยสารผังเลขนะครับดับบนทุกหลัก นะครับดับเลข6นะครับประจำงวดวันที่1 มีนาคมนี้ มาตามต่อกันกับแนวทางเลขดับหลัก10ล่างรามอินทรานะครับ ดับหลัก10ล่าง นะครับงวดนี้ รามอินทราให้ดับ2นะครับงวดที่ผ่านมานี้หลุดนะครับให้5ดับนะครับก็หลุด งวดนี้นะครับสูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับดับหลัก10ล่าง รามอินทรานะครับให้ดับตัวเลข2มาดูต่ออีกสูตรครับเลขดับหลัก10ดับหลักหน่วยบน ของรามอินทรานะครับงวดที่ผ่านมาก็ผ่านทั้ง2สูตรนะครับ วันนี้ดับหลัก10บนซ้ายมือครับ รามอินทราให้ดับ2ส่วนดับหลักหน่วยบน รามอินทราให้ดับตัวเลข8มาดูแนวทางเลขดับ3ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับของรามอินทรา งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับงวดนี้3ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับรามอินทราให้ดับ มีตัวเลข0 2 4 1 5 5 2 6 8 3 1 7 4 4 8 6 0 0 7 1 3 8 2 6และก็939มาดูต่อแนวทางเลขดับหลัก10ดับหลักหน่วยล่างของเวียงพิงนะครับ วันนี้1 มีนา 2565ครับ10หน่วยล่างเวียงพิงให้ดับตัวเลข3มาดูชุดนี้ครับดับขาดล่างนะครับของแอดนา ให้ดับขาดล่างนะครับ10หน่วยล่างไม่มี2นะครับ ส่วนชุดเต็มนะครับก็ดูนะครับชุดเต็มล่างของแอดนานะครับ ในคลิปนี้เป็นชุดเลขดับนะครับก็จะอ่านให้ฟังเฉพาะเลขดับนะครับดับขาดล่างคือ2มาดูชุดนี้ครับเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลนะครับ1 มีนา 2565ชนะพลให้เลข4ไม่น่ามาล่าง ตามต่อกับผลงานเลขดับบนดับล่างของ SKE K ครับงวดที่แล้วดับบนนะครับให้ดับ 8 ผ่านครับงวดนี้ให้ดับบนดับ 6 ดับล่างงวดที่แล้วให้ดับ 5 หลุดนะครับงวดนี้ให้ดับ 8 มาดูผลงานของแอดรุจิเล็กนะครับเลขดับบนงวดนี้ให้ดับ 8 นะครับดับหลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วยบนให้ดับ 8 มาดูตัวเลขดับหลัก 10 บน ของรุกีเล็กนะครับดับหลัก 10 บนงวดนี้ให้ดับตัวเลข 5 มาดูต่อกับแนวทางเลขดับหลักร้อยอมตะนะครับของแอดดีท็อก มีนาคมนี้นะครับดับหลักร้อยสูตรของแอดดีท็อกให้ดับตัวเลข 7 นะครับงวดที่แล้วก็ให้ 7 ดับหลักร้อยนะครับก็ผ่าน วันนี้สูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับดับหลักร้อย แอดดีท็อกนะครับให้ดับ 7 ดูอีกครั้งนะครับเลขไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลนะครับขวามืองวดที่ผ่านมานี่ก็ให้ 3 ไม่น่ามาล่างก็ผ่านนะครับ งวดนี้ให้ตัวเลข 4 นะครับไม่น่ามาล่าง มาดูสูตรนี้ครับเลขดับหลัก 10 ดับหลักหน่วยล่างของแอด K13 ดูชุดแรกครับซ้ายมือดับหลัก 10 ล่างงวดที่ 54ครับให้ตัวเลข 7 ดับหลัก 10 ล่างงวดที่ผ่านมาให้ 2 ดับหลัก 10 ล่างก็ผ่านนะครับสูตรนี้ ส่วนดับหลักหน่วยล่างงวดนี้งวดที่ 44 นะครับงวดที่ผ่านมาให้ 2 กับ 1 ดับหลักหน่วยล่างก็ผ่านงวดนี้ดับหลักหน่วยล่างงวดที่ 44 ครับ 2 ตัวเลขคือ 1 กับ 5 มาดูผลงานเลขดับแต้มรวมล่างนะครับของเวียงพิง ดับแต้มรวมล่างครับมี แต้มรวม 7 นะครับคู่ชุดตัวเลขมี 0 7 1 6 2 5 4ขอไปครับ 2 5 3 4 4 3 5 2 6 1 7 0 8 9 และก็ 98 มาตามต่อของแอดระเด่นครับดับขาดล่างแอดระเด่นให้ดับตัวเลข 3 ส่วนชุดตัวเลขดับบนนะครับของแอดระเด่นนะครับ110 หน่วยบนแอดระเด่นให้ดับตัวเลข 4 มาดูชุดนี้กันอีกครับดับบนทุกหลักเรียกฉันว่านางพญา ครับงวดที่ผ่านมาให้0ดับบนทุกหลักก็ผ่านนะครับงวดนี้เรียกฉันว่านางพญานะครับดับบนทุกหลักให้ดับ4มาดูสูตรดับล่างของใบหนาดกันบ้างครับงวด ก่อนนี้ก็ผ่านนะครับงวดนี้ดับล่างใบหนาดนะครับให้ดับเลข2มาต่อกับเลขดับบนของใบหนาดครับ งวดก่อนก็ผ่านนะครับสูตรนี้งวดนี้ ดับบนทุกหลักใบหนาดให้ดับที่เลข0มาดูทีนี้ครับเลขดับหลัก10บน แนวทางแอดหมูป่านะครับ6สูตรนะครับงวดที่ผ่านมาก็เหลือจากดับนะครับก็เข้านะครับ ที่เลข9งวดนี้เลขดับ หลัก10นะครับแนวทางแอดหมูป่านะครับก็มี2 3 4 5 7 8นะครับเหลือจาก หลัก10ที่ดับก็มี0 1 6และก็9มาดูเลขดับล่างของแอดเฉินกันบ้างครับขวามืองวดที่ผ่านมาแอดเฉินให้ดับล่าง9ก็ผ่านครับงวดนี้แอดเฉินให้ดับล่างคือเลข0มาดูต่อกันกับแนวทางเลขดับแต้มล่างสูตรลุงเล้งนะครับ วันนี้ดับแต้มล่างสูตรลุงเล้ง10หน่วยล่างนะครับแต้มรวมให้ดับแต้มรวม4มาดูสูตรนี้ต่อครับเลขดับเฉพาะหลักหน่วยล่างลุงเล้งนะครับ ให้ดับตัวเลข7นะครับดับหลักหน่วยล่างลุงเล้งให้ดับ7ครับ มาดูที่แนวทางเลขดับแต้มรวมนะครับแต้มรวมหลัก10หลักหน่วยบนลุงเล้ง ให้แต้ม2นะครับดับ มาดูต่อกับแนวทางเลขดับแต้มหลักร้อยหลักสิบนะครับแต้มรวม ระหว่างหลักร้อยกับหลักสิบนะครับลุงเล้งให้ดับแต้มรวม3มาดูสูตรนี้ครับสูตรเลขดับหลักร้อยกับหลักหน่วยของลุงเล้งนะครับ ก็ตามสูตรนะครับ สูตรของลุงเล้งสูตรนี้ของแอดทูจิเล็ก ครับดับหลักร้อยกับหลักหน่วยนี้ให้ดับเลข8 8ไม่มาหลักร้อยกับหลักหน่วย มาดูสูตรนี้ครับเลขดับหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ สูตรนี้ลุงเล้งให้ดับตัวเลข8นะครับไม่มาหลักร้อยกับหลักสิบ มาดูต่อของลุงเล้งครับเลขดับเฉพาะหลักสิบบนนะครับดับเฉพาะหลักสิบบน2ตัวเลขงวดนี้ลุงเล้งให้ดับ2กับ3มาดูสูตรตัวเลขดับหลักร้อยบนลุงเล้งกันบ้างครับ1 มีนาคมนี้นะครับสูตรลุงเล้ง นะครับให้ดับหลักร้อยบนคือเลข7มาดูแนวทางนะครับเลขดับหลักสิบหลักหน่วยบนลุงเล้งนะครับ ดับหลักสิบหลักหน่วยบนลุงเล้งสูตรนี้ให้ดับตัวเลข7มา รับชมกันต่อครับกับแนวทางเลขดับล่าง30ชุดงวดที่28ของอาจารย์ธนกรครับ1 มีนา 2565นี่ครับ ดับล่าง30ชุดมีตัวเลขดังนี้ครับมี16 05 63 90 74 96 43 70 80 60 49 23 67 45 97 85 36 47 07 79 08 69 50 61 76 32 62 58 09และก็94ครับดับล่าง30ชุด ปิดท้ายคลิปนี้ครับกับเลขดับบน 30 ชุด งวดที่ 6 ของอาจารย์ธนกร มีตัวเลขดังนี้ครับ ดับบน 30 ชุดครับ มี 07 29 40 02 87 21 80 28 78 82 13 61 58 91 68 78 12 92 48 63 16 20 70 04 98 31 08 19 36 และก็ 38 นะครับ เป็นคลิปปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับนำไปพิจารณา ชอบเจ้าไหนติดตามเจ้าไหนอยู่ก็นำไปพินิจพิเคราะห์ดูให้ดีแต่เนิ่นๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ